กราบสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Kradiz Gaming นะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันในเกมที่เพิ่งเปิดใหม่เลยครับ Bomb Tank นะครับผม ซึ่ง ลักษณะของ gameplay เนี่ยจะคล้ายๆกับ กันบาวเนาะถ้าใครเคยเล่นในสมัยก่อนนะครับ ก็ นะครับ ในปัจจุบันนี้เราสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับผม ซึ่ง โอเคครับ นี่จะเป็นกาชาเนาะ จริงๆ gameplay เนี่ยมัน ไม่ได้ยากเลยครับ มันจะเป็น gameplay มันจะเป็นประมาณ puzzle นิดๆนะครับผม เนี่ยมันจะมี ข้อกำหนดว่า จะผ่านด่านเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างก็คือ survive 2 round ก็คือ มีชีวิตรอดให้ครบ2 turn นะครับผม แล้วก็มันจะมีเป็นระดับดาวอยู่เนาะว่าจะ เคลียร์ได้ยังไงบ้างก็คือ ชนะแล้วก็ character ทุกตัวไม่ต่ำกว่า HP 30 นะครับ แล้วก็เคลียร์ภายใน 7 turn ส่วน gameplay เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเค นะครับ นี่มันก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องเนาะ ซึ่งในส่วนของอันนี้เราสามารถคลิกที่ตัว monster ได้นะ คลิกค้างนะผม โอเค อันนี้มันจะขึ้นมาว่า Damage Resistance ก็คือ ถ้าเราใช้พวก True Armor ก็คือ Damage เขาเรียกอะไร Damage แท้นะครับผม Damage แท้แล้วกัน Damage แท้ พวกกระสุน Damage แท้เนี่ยมันจะลด พลังโจมตีลดไป 100 นะผม แต่มันจะแพ้พวก Damage ประเภท missile แล้วก็เขาจะบอกจุดอ่อน จุดอ่อนก็คือตรงหัวนะผม แล้วมันจะมี skill อะไรบ้าง เนี่ย จะมี skill ที่มันใช้ได้นะผม นี่ก็จะเป็นอธิบาย skill ของเขานะครับ แล้วก็จะมี passive คือพวก missile damage missile จะทำ damage กับเขาเพิ่มขึ้นนะครับ 100% แต่ว่าถ้าเป็น True Damage เนี่ย มันทำ damage ลดลงนะครับผม ซึ่งเราจะดูประเภท damage ได้ที่นี่นะครับผม แล้วกดดูว่า เขาเป็น damage ประเภทไหนนะ โอเค ก็คือเราสามารถเลือกกระสุนได้ นี่ยังไม่ปลดล็อกนะ สามารถเลือกกระสุนได้นะผม พอเราเลือกกระสุนแล้วปั๊บเราก็มาที่ตัวละครนะครับ ก็คือเหมือนแบบว่า คลิกไปเลยนะ เนี่ยกระสุนแต่ละอย่างมันจะเป็นแบบ พุ่งไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้นะ แล้วก็สังเกตไหมครับว่ามันจะมีตัวเลข 20 40 50 อะไรเงี้ย มันคือค่า AP ของเรานะ มันคือขีดข้างล่างนะผม ซึ่งถ้าเราใช้เนี่ยมันก็จะหายไป 20 นะ สมมติเราใช้กระสุนนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมกระสุนแต่ละแบบจะไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค ตัวเกมก็จะเป็น turn นะครับ สลับกัน แล้วก็ ในส่วนของการเคลื่อนไหวนะผมจะมีอันนี้ อันนี้คือเวลาเราแบบ เราอยากเคลื่อนไหวเนี่ย เห็นปะ มันจะพาเราพุ่งไปนะผม หรือว่าจะเป็นอันนี้ อันนี้มันคือเขาเรียกอะไร มันเป็น เดี๋ยวนะ กระแส การกดใช้นะครับผม เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวผมกดใช้ให้ดู โอเคนะ มันจะเป็นเหมือนไอเทมกดใช้นะไปพวกเนี้ย แล้วก็ ลักษณะของเขาก็จะ อ๋อ ก็คือถ้าเรา survive ครบ2เดือนเราก็จะชนะอัตโนมัติ นี่มันขึ้นอยู่กับ ข้อกำหนดแต่ละด่านเนาะ เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย ทำ ก็เรา การจะเปลี่ยนรถถังนะเรามา ดูที่นี่นะ กดที่สวิชนะครับผม ปั๊บเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะใช้รถถังประเภทไหน ซึ่งรถถังแต่ละแบบ เรากดดูข้อมูลตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูที่อัลบั้มครับรถถังแต่ละแบบนะผม มันจะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ มันก็จะเป็น stat พวกนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เป็น destruct ก็คือพวกทำลายสิ่งก่อสร้าง damage นะครับ control ก็คือ skill แบบควบคุม ศัตรูนะอันนี้ก็ควบคุมพื้นที่นะครับ แล้วก็เลือด อะไรเงี้ย อันนี้เขาจะอธิบายความเก่งนะว่ามันเป็นคลาสอะไร ซึ่ง หลักๆนะครับผม รถถังมันจะมีหลักๆอยู่3คลาสนะก็คือ เป็น class mech ก็คือ เป็นพวก mechanic นะครับผม แล้วก็ class support แล้วก็ class attack นะครับผม3คลาสเนี่ย ซึ่งแต่ละคลาสเขาก็จะชนะ ไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง Support ก็จะชนะ Mech ใช่ไหมครับ Mechanic ก็จะ ชนะ Attack Attack ก็จะชนะ Support อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของรถถังเนี่ยก็จะมี skill อธิบายนะผม เนี่ยแล้วกดดูได้ ซึ่งอันนี้เขาก็จะบอกประเภท ยังไงอ่ะ เหมือนที่ผมเคยพูดไปนะว่า ศัตรูมันจะมีเขาเรียกอะไรวะ แพ้ทางหรือว่าชนะทางไม่เหมือนกัน อย่างรถถังคันนี้ skill ที่ยิงออกไปมันจะเป็น กระสุนจริงนะครับผม True Ammo เรียกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ มันจะเป็น True Ammo ทั้งหมดเลยนะครับ3 skill แล้วก็รถถังคันนี้ จะเป็น missile เห็นปะ missile นะครับผม แล้วก็รถถังคันนี้ ก็จะเป็น Energy แล้วก็จะมีเนี่ย Bio นะครับ Energy Bio Energy เห็นไหมบางตัวเขาจะมีแบบ การโจมตีหลากหลายนะครับผม นี่จะเป็น True Ammo นี่จะเป็น Bio ทั้งหมดเนาะ เป็น ซึ่งเกรดสูงสุดนะครับ ตอนนี้ยังเป็นเนสตาเนาะ เนี่ยการโจมตีเขาก็จะมี หลากหลายนะ บางตัวก็ผสม Energy กับ True Ammo หรือว่า Energy ล้วนหรือว่าอะไร ทีนี้ ระดับสูงขึ้นนะมันจะมีพิเศษขึ้นมาคือเป็น มางันนะครับ เนี่ยมางันมันจะมี ที่สูงขึ้นมาคืออันนี้ เห็นไหมเขาจะมีโมดูลก็คือการติดตั้งเนาะ พอเวลาเราติดตั้งเนี่ย พวก skill อะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนแต่ละโมดูลนะ เห็นไหม ก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม ซึ่งไอ้พวกนี้ก็ส่วนมากก็จะได้จากกาชานะครับผม แล้วก็นอกจากนี้ ก็จะเป็นวิศวกรเครื่องกลเนาะ นี้เขาก็จะมี status เพิ่มเติมในส่วนของนี้ status เพิ่มเติมนะ แล้วก็จะมี skill แต่ละคนนะเขาเรียกว่า Pilot Talent นี้ก็จะเป็น Head of Steel ก็คือ ถ้าเลือดต่ำกว่า 30 ก็จะลด damage ที่รับ 15% แล้วก็ heal ไอเดี๋ยวนะ and heal by 40% โอเค แล้วก็ heal 40% นะ อันนี้เขาจะไม่เหมือนกัน ก็คือ Pilot Talent ก็จะต่างๆต่างกันไปนะครับผม ก็จะมีอุปกรณ์สวมใส่ด้วย อุปกรณ์สวมใส่อันนี้ก็จะเพิ่มต่างๆนะผม ตั้งแต่เนี่ย attribute ก็คือพวก attack ตรงๆ แล้วก็มี skill อะไรเงี้ย Chariot Battle EXP increase 30% นะครับผม จะมี นี่ก็จะมีสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นเพิ่ม ความสามารถ ให้กับเราด้วย นี่ก็จะเป็นข้อมูล monster เนาะ เนี่ยจะบอกว่า Damage Advantage Damage Weakness Damage Advantage ก็คือชนะ Damage Weakness คือแพ้นะครับผม ก็คือชนะพวกสาย Energy นะ ลด damage 100%แล้วก็ แพ้ พวก True Damage นะครับผม อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวนะอันนี้ก็จะเป็น mission นะครับผม mission ต่างๆ แล้วก็ เป็นร้านค้านะ นี่ก็จะเป็นพวก ผมเรียกว่าเป็น ของกดใช้นะ เนี่ยแต่ละอันมันก็ความสามารถต่างกันนะครับ อย่างอันนี้ ฮิว 30% นะครับผม เอาเคลียร์ debuff เนี่ยยิ่งเราใช้เขาเรียกอะไร เดี๋ยวนะพอเราใช้ขึ้น พอเรายิ่งใช้ตัวละครนั้นๆนะเลเวลมันก็จะ up นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขา up ฟิลทันตรงไหนวะ ไม่แสดงว่ายังไม่ปลดล็อกนะครับผม ก็โหมดต่างๆก็จะมี Arena ก็มี Training Camp นะครับ แล้วมี Battle Pass แล้วก็ Story Mode แล้วก็จะมี Summon จริงๆก็จริงๆ ตอนนี้เขายังมีกิจกรรมนะผมเป็น Summon ครบ 40 ครั้งได้ SSR แน่นอน ก็คือเป็น หุ่นโจโกโบะนะครับผม หรือจะเป็นอันนี้ครับ War and Fate นะครับ เป็นชุดกันดั้มเนาะ ผมกดไปละ หนึ่ง เฮ้ย โอ้ แสดงว่าไม่ใช่ว่ามันจะได้เป็นรถถังมานะครับ บางทีก็จะได้แค่ชิ้นส่วนเนาะ โอเคนะครับผม ก็ครั้งแรกก็เกลือไปเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เขายังเป็นกิจกรรมเนาะ มันจะมีถึงวันที่ 22 นะ ครับผมในส่วนของตัว gameplay ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนมากมันจะเป็นแบบ puzzle เนาะ ก็สำหรับวันนี้ครับเกมนี้ที่ผมนำมาแนะนำก็ จะเป็นเท่านี้ครับผม ตัวเกมไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเล่นเพลินๆนะเป็น puzzle เล่นง่ายๆนะ คราวหน้าถ้ามีเกมอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ